มาละลายน้ำก่อนอันดับแรก เนี่ยมันรักษาได้จริงนะนี่นะครับฉีดไปเลย สองวันฉีดหนึ่งครั้งนะฉีดบ่อยๆแล้วปัญหาเรื่องพริกอาการใบหงิกใบงอจะไม่มีกับสวนพริกของเพื่อนตลอดไปเลยสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอยู่แล้วเนาะ เมื่อวันก่อนนะครับผมทำตัวป้องกันแก้วิธีแก้ปัญหาพริกใบหงิกใบงอไปเนาะ มันเป็นทรงลักษณะอาการคล้ายๆอย่างนี้เลยแต่หนักกว่านี้อีกนะ หนักกว่านี้อีกนะครับทั้งสามกิ่งนี้นะครับอันนี้หนักเลยเนาะผ่านมาประมาณสิบสี่วัน เนี่ย ตัวที่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อาการใบหงิกใบงอหายนะครับ เออรอบก่อนเป็นอย่างนี้เลยนี่รอบก่อนเป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นอย่างนี้เลย ผ่านมาสิบสี่วันนะครับอาการใบหงิกใบงอหายเนาะ แล้วเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันมาว่ามันมันจะเป็นไปได้นะมันจะรักษาได้จริงๆเหรอ ก็นี่นะครับ หายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการติดดอกเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนกระถางนี้ก็มีการติดดอกเป็นที่เรียบร้อยหายเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะวันนี้มาดูซ้ำรอบสองกันมาดูว่าทำยังไงเนาะมันงั้นก็ทำแป๊บเดียวง่ายๆเนาะเพราะนั้นผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าถ่านนะที่ได้จากการ เผาถ่านได้จากการปิ้งย่างอาหารปลาประมาณเนี้ยเนาะ เพื่อรู้ไหมว่าตัวขี้เถ้าถ่านมันจะมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสอยู่เป็นจำนวนมากนะครับและยังมีกำมะถันที่หลงเหลือจากการเผาไหม้อยู่เป็นจำนวนมากตัวกำมะถันตัวเนี้ยจะเป็นตัวช่วยป้องกันรักษาพวกอาการของพริกใบหงิกใบงอนะแล้วก็โพแทสเซียมและฟอสฟอรัสที่มันยังหลงเหลืออยู่จาก ถ่านตัวเนี้ย มันยังเป็นตัวช่วยในการเร่งดอกให้กับต้นพริกได้เป็นอย่างดี เนี่ยนะครับหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มา มาดูวิธีการทำกันนะครับ จะใช้ขี้เถ้าถ่าน หนึ่งช้อนวันนี้จะทำให้ดูปกติผมจะใช้เฉพาะน้ำอัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรนะ ใช้แบบนี้แล้วก็ มาละลายน้ำก่อนอันดับแรก ส่วนสีของน้ำก็อยู่ที่ถ่านที่เรานำมานำมาทำนำมา มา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 เผานะ วันนี้ออกจะเป็นสีแดงนิดนึง ก็ละลายไปเลยนะครับ ระหว่างนี้ใช้เป็นตัวนี้ สไลด์ เจาะลงไปนิดหน่อย เพื่อเป็นสารจับใบ ถ้าเป็นการฉีดเพื่อเร่งดอกนะครับไม่ต้องใส่สไลด์เข้าไป แต่ถ้าเป็นการใช้ในการกำจัดแมลงใช้ในการป้องกันพริกใบใบงอต้องใส่สไลด์ลงไปด้วย อ่ะมีเพียงเท่านี้เองแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เราให้ถ่านเขาตกตะกอนนะครับเราจะนำน้ำตัวนี้มากรองแล้วก็นำไปฉีดพ่นกันอ่ะพอทิ้งระยะเวลาไว้สักพักหนึ่งเพื่อนๆเห็นไหม มีการตกตะกอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะนำมาทำการกรอง กรองแล้วก็นำไปฉีดพ่นเลยนะ เห็นไหมง่ายๆเอง ผมบอกผมบอกหลายครั้งแล้วนะมันไม่ได้ยากนะครับมันอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นำตัวน้ำยาของเรามา เทกรองไปเลย เพื่อนๆบอกว่าชอบคำนี้มากเลย ทำไม่ยากหรอกที่อยู่ที่จะทำหรือเปล่าแค่นั้นใช่ไหม <laughs> นี่ แล้วก็ทำการเติมน้ำใส่เข้าไป บีเกอร์ของผมชุดนี้อยู่ที่ประมาณครึ่งลิตรพอดีนะ เนี่ยเสร็จแล้ว ปัญหาพริกใบหงิกใบงอนะครับแก้ไม่ยากรักษาได้นะครับ อยู่ที่เราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ กรอกไปเลย ฉีดพ่นสองวันสามวันฉีดหนึ่งครั้งสองวันสามวันฉีดหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ ขอแค่เป็นช่วงที่มันไม่มีแดดจัดๆนะ นี่เออฉีดหลังรดน้ำผักนะครับ นี่เสร็จแล้ว เนี่ยแค่นี้นะครับไปเราไปแก้ปัญหาเรื่องพริกใบหงิกใบงอกันมันแก้ได้เห็นผลจริงนะครับไปลุยเนี่ยใครมีปัญหาเรื่องพริกใบหงิกใบงออย่างเงี้ยนะครับนำตัวฮอร์โมนน้ำยาของเราเนี่ยฉีดไปเลย ชโลไม่ทั่วเลย เนี่ยมันรักษาได้จริงนะอย่างเช่นต้นเนี้ยถ้าใครตามผมมาเรื่อย จะสังเกตได้เลยว่าต้นนี้ใบหงิกใบงอจนใครหลายคนคงจะว่าเอาเอาคืนไม่ได้แล้วล่ะ ฉีดบ่อยๆไปนะครับ เนี่ยผลที่ได้ก็คือกลับมาแล้วนะครับมีการติดต่อกลับมาที่เรียบร้อยกระถางนี้ก็เช่นกัน นี่กระถางนี้เช่นกันนะครับ ทีแรกจนเพื่อนดูลำลำต้นดิ ลำต้นเป็นลักษณะนี้เลยนะ แต่ผมทำการตัดแต่งไงเนี่ย ก็จะได้ยอดใหม่ขึ้นมาแล้วทำการแก้ปัญหาพริกใบหงิกใบงอด้วยวิธีการนี้นะครับฉีดไปเลย สองวันฉีดหนึ่งครั้งนะ แต่ทางที่ดีนะครับอย่าปล่อยให้ต้นพริกของเรามันเริ่มมีอาการก่อนค่อยมาทำวิธีการรักษาค่อยมาทำวิธีการป้องกันนะ ควรจะป้องกันตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆเลยนะครับ ฉีดบ่อยๆแล้วปัญหาเรื่องพริกอาการใบหงิกใบงอจะไม่มีกับสวนพริกของเพื่อนอีกตลอดไปเลยเอาวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ ครับผักประเภทอื่นฉีดได้ไหมฉีดได้เหมือนกันนะครับฉีดคลุมไปเลย วิธีการง่ายๆแต่ได้ผลดีมากๆเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ยังผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกกลุ่มคนใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มของพวกเราเนาะเผื่อเขากำลัง ปลูกผักปลูกพริกอยู่แล้วเกิดปัญหาพริกใบหงิกใบงอ อยากจะได้วิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆจะได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของพวกเรานะครับพวกเราคุยภาษาเกษตรเราคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องเนาะ <laughs> เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ